เอาเลย
โอ้โห วันนี้มาสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ เจอเจอกันอีกแล้วกับจ่าเข้มนะครับ
รถซิ่งครับผม
รถซิ่งนะฮะ เอ ซี Motor ปราจีนบุรีนะครับนะครับเห็น
ตอนนี้อยู่กับ Nissan Navara
คู่หูดูโอวันนี้
Black Edition
นะครับสีขาวฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้สีแดงนะครับผมนะมาสองคันนะครับมาสองคัน
โอ้ ต้องเรียกว่า backpack มาจากศูนย์รถเลยทีเดียวครับผม
นะฮะรอบที่แล้ว Stealth คู่นะรอบนี้ Black Edition คู่โอ้โหนะครับเรามีให้เลือก
สองสี
สองคัน สองสไตล์สองสีนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับเป็นต่าง
แตกต่างแค่สี
ต่างกันในสีเดียวนะครับใครชอบ
อ่า
สีขาวมาฝั่งนี้นะครับใครชอบสีแดงมาฝั่งนู้นนะครับนะเดี๋ยวมาดูรถรอบคันอีกสักหนึ่งรอบนะครับวันนี้รีวิวไปแล้วทั้งสองคันนะครับวันนี้เอามา จอยกันเอามารวมกัน
จอยอ่าเอามาเอามาตี้เอามาตี้
นะมาดูข้อแตกต่างว่า เอ่อตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงนะครับมาดูคันขาวก่อนนะครับ
ครับผม
นะครับสังเกต
อันนี้ก็
นะ
หนับหนุนให้คนที่อยากได้รถนะ
อ่าครับผม
ได้ดูรีวิวแบบละเอียด
ละเอียดละเอียด
จะมีมีน้อยคนที่จะเอาจับเอาจับมาคู่กันนอกจากศูนย์
ใช่ครับผมนะหายากนะ
แต่เรา พิเศษนะ
เรามีไงเรามีไง
เราหาได้พอดี
นะดูด้านหน้าไฟสองคันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ
เหมือนกันนะครับผมเป็นโคมโปรเจคเตอร์
เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะ
แอล อี ดี
อ่านะครับ
กระจังหน้าดำเงา ร่องลมก็เป็นสีด้านอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกัน
เหมือนกันแต่อันนี้หน้าแหกหน้าแหกนิดนึง
อันนี้โดนตามฝั่งนี้มานะครับผมมันจะดูมีปุปะหน่อย
นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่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 คันนี้ใครไม่เอาเก็บงานคันนี้นะครับ
อันนี้เนียนกริปฮะสีแดงเล่มไม้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวคลิปเลยเดี๋ยวคลิปเลย คันนี้เลขไมล์
แปดพัน
แปดพัน
อันนี้สามหมื่นแปดสามหมื่นเจ็ดเออ
สามหมื่นสามหมื่น สามหมื่นนะฮะก็
ประมาณนี้
ต่างกันแค่เลขไมล์นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่อะไรกันชโล
การดูแล
ชโลสีของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนนะฮะ
อ่า เพื่อสีแดงอำนาจบารมี
วันอาทิตย์
อ่า
สีขาวอะไร
สีขาวโอ้ยอันนี้ได้หมดบริสุทธิ์ขาวผ่อง
นะไม่รู้
อันเลือกว่าจะมี
รู้แต่วันอาทิตย์ว่าอันนี้ วันอาทิตย์แน่นอนนะครับสำหรับวันสีแดงนะฮะแต่สีขาวได้ทุกวันนะครับ
เออ มันจะมีอันนี้ด้วยนะมีหนุนโชคด้วยนะหนุนโชคลาภหนุนบารมีหนุนอำนาจอะไรก็ว่าไป
เออ ครับก็แล้วแต่คนชอบนะ
อ่าแล้วแต่ความเชื่อบุคคลด้วย
อ่าแล้วมันก็มีสองสีทุกอย่างมันทั้งหมดนะฮะต่างกันแค่เรื่องใหม่แค่สีนะครับ
เออบางคนหมอดูบอกสีขาวไม่ถูกไอ้หนูไปสีแดงเลยพี่ผมมีรองรับอ่า
อ่ามีมีมีมา
อันนี้ก็ยางโตโยศูนย์นะครับผมขอบสิบแปด
สวยๆนะครับ
เออยางใหญ่
อ่า ภายในก็นะฮะก็คล้ายๆกันนะครับเหมือนกัน
โอ้ เบาะอันนี้ยังเป็นรุ่นปรับมืออยู่เนาะแต่ว่าเปิดแคปได้
อืม เปิดแคปได้นะครับแคปมืออยู่นะครับ
เออ นี่
Nissan Navara Black Edition นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะ
เปิดแคปได้ หก speed
หก speed พวงมาลัย
ไหนลองนั่งให้ดูหน่อยฮะเผื่อว่ารถกระบะนี่มันแคบ ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ครับผมตรงตรงนู้น
เอาเหรอ บอกให้นั่งไง
โอเคนี่นะโอ้โหจ่าเข้มขึ้นไปแบบไม่สไลด์เบาะเลย
เออ นะครับก็
ไหนลองลองปรับเบาะหน่อยมันมันยืดไปถึงไหนครับผม
โอ้โห
โอ้โหเอ้ยเอาปรับใหม่ไหนลองขับลองเอ้ยไม่ใช่ปรับสุดก่อน
นะ เออ เออ
ยืดยืดขับให้ดูหน่อย ต้องนอนขับอะครับกว้างมากโอเคถือว่ากว้างมาก
โอเคโอเคนะ
ประมาณนี้นะครับผม
ไม้สามหมื่นนะฮะ
แล้วก็หลังคานี่ค่อนข้างสูงนะ
ก็สูงได้
ส่วนมากรีวิวนี่จะจะลืมพาดูหลังคากัน
อ่าหลังคานี่ที่ช่อง
นะอันนี้ช่องเก็บแว่นนะครับผมแต่ไหนแต่ไรแล้วมีไฟ
อ่า
อ่ามีบังแดด
บังแดดนะครับ
แล้วก็มีที่เหน็บบัตร
อ่า
ฝั่งนู้นก็จะมีกระจก
มีไหม
มีมีมี
มีมีสำหรับท่านผู้หญิง <laughs> ทำมาคือสำหรับที่นั่งที่นั่งเมีย
แต่งหน้ามีไฟส่องด้วยครับผม ที่นั่งเมียครับผม
<laughs> นะฮะ
แต่ถ้าให้เมียขับก็อีกเรื่องหนึ่งมา
ใช่ครับผมนะ
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคันนี้
เฮ้ย นาวาร่าเปิดเปิดถังน้ำมันแบบนี้นะครับไม่มีไม่มีสายครับเป็นไฟฟ้านะครับ
แล้วจะปิดอ่ะ
พิเศษเลยฮะ
ปิดได้ไหม
ปิดฝั่งนู้นปิดปิดที่ฝาถังเออใครจะปิดตรงนี้บ้าเลย
อ๋อต้องต้องไปปิดเอง อันนี้เป็นหน้าที่ของเด็กปั๊ม
ใช่ก็คือถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นเป็นเดินสายตรงนี้นะฮะ
ใช่
แต่ตรง
แล้วข้อเสียของการดึงสายคืออะไรฮะ
สายมันจะขาดบ่อยครับ
ใช่ขาดบ่อยแล้วก็เอื้อม
แต่ว่ามันก็ซ่อมง่ายซ่อมถูกกว่าสวิตถูกกว่าแต่อันนี้ก็สวิตแพงหน่อยแต่สบาย
อ่า แต่อย่าลืมว่าเอ่อมันเป็นไฟฟ้าที่อาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะใช้แค่ครั้งหนึ่งก็ได้
ฮารุฮาลา ครับผมอาจจะเดือนละครั้ง
อายุการใช้งานอยู่เป็นแสนชั่วโมงแล้วสำหรับมอเตอร์ถูกไหม
อ่านะฮะ
เออนะครับผม
นี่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 ดูสติ๊กเกอร์นี่นี่อยู่นะครับนี่นี่
อ๋อติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับคันแดงด้วยนะ
ดูครบดูครบดูครบ อ่าอ่าดู
แล้วก็เพจเพจอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
เออเพจอยู่ฝั่งนู้น
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอเคอ่าสองอย่างพอไม่ต้องมาเยอะ
นะครับผมอ่ะจำไว้นะดูคลิปนี้จำไว้
อ่าคลิปดูกันนี่เลยฮะ
เออใช่ฮะเดี๋ยวเราจะเน้นเน้นเป็นความรู้หน่อย
อ่านะครับ
ติ๊กเกอร์ Black Edition นะฮะแล้วก็ติ๊กเกอร์ภูเขา
กล้องเหมือนกันกล้อง
กล้องอ่ากล้องอยู่ตำแหน่งนี้
กล้อง กันชนท้ายนะครับ
นะครับผม
นี่ฝาท้ายนะครับผมนี่
แล้วก็อ่ารายละเอียดยิบย่อยนะตรงนี้เป็นสลิง
เรียนคลิปเลย สลิง
โอเค
เนี่ยดูท้ายครับผมนี่รถรถไม่เคยเคยไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย
นะครับผม
นะ รถไม่เคยชนท้ายในวันคันนี้นะครับ
แม็กไลเนอร์ไม่เคยโดนเจาะเออ
แม็กศูนย์ด้วยนะ
เออ
ฝาถังเปิดอย่างนี้นะครับตรงนี้มันจะมีมอเตอร์นะครับตรงนี้มอเตอร์
มันจะคอยปลดออกแค่แค่ดึงสลักเฉยๆอ่าจบไม่ไม่ต้องตบแรงนะ
ได้ครับผมนะเวลาปิดก็คลิปอย่างนี้นะครับ เบาๆพอเดี๋ยวพัง
เออ นะครับผม
สองจุดห้า วี เอส Turbo นะครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Black Edition นะนะครับ
อันนี้ก็แอร์บงแอร์แบ็กอะไรก็ปกติเนาะรถรถธรรมดาเริ่มมีแล้ว
อ่า มันรถแม่ตัว Black ไม่มีได้ยังไงไอ้ Black
เออ
นะชื่อกระบอก Black Edition ต้องมีไอ้ Black ดิ
ไหม
เออ
ตะกาอะไรวะเนี่ยนะโอเคครับผมประมาณนี้
นะ อ่า แท็บดูแท็บก่อนนะครับ
แล้วก็เอออีกอีกจุดหนึ่งที่ลืมดู
อะไรเลย
สแตมโดเรมอนไม่ใช่แอร์หลัง
เออแอร์หลังเออมีแอร์หลัง
อันนี้หมดปัญหาเลยว่าคนหน้าบังแอร์มีแอร์หลังแล้วนะครับผม
เปิดแอร์หลังได้ครับผม
กลายเป็นว่า smart cab ตอนนี้ก็ทำให้มันกลายเป็นเหมือนรถบ้านแล้วนะ
อ่า
เออมีมีแอร์หลังให้นะครับผมโอเคโอเคดีโอเคดี
โอเคเย็นอยู่ ออกนิดนึง เปิดยังไงวะเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวใครไปหาที่เปิดเดี๋ยวใช้ได้
อยู่ข้างหน้าฮะหมุนหมุนเอา
นะ เปิดยังไง
ธรรมดาขับมาสองคน
คน คนรีวิวครับเปิดไม่เป็นฮะรถใหม่จัด
ใหม่มากนะผม
นะฮะ
เอามาดูคันนี้
อ่ะอันนี้นะครับผม
ข้างหน้าดูไปแล้ว เดี๋ยวดูสติกเกอร์รอบคันแล้วกันตอนนี้
สีแดงสีแดง สีแดง
อันนี้ก็คาดเหมือนเดิมเนาะ
มันก็มีเหมือนกันเนี่ยสองคันเหมือนกัน
เป๊ะๆเลยครับผม
นะไม่ได้ต่างกันเยอะ
ต่างต่างแค่เนื้อสี
สีเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
เออ คิ้วก็คิ้วเดิมอันนี้ล้อก็เหมือนกันนะโตโย
ใช่
เพราะว่านิสสันตัวท็อปก็จะให้เป็นยางยางญี่ปุ่นและยางดีและโตโยอ่า
โตโยโตโยอะไร
โตโยโตโยไทย
โตโยไทย
โตโยไทย
นะนี่ภายในภายในเหมือนกันนะครับ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ใหม่เลยเพราะว่า ไม่แปดพันแล้วก็เก้าพันแล้ว
เก้าพันแล้ว เก้าพันแล้วนะครับขับไปขับมาหลายรอบเก้าพันแล้ว
อ๋อ นะครับผมไป test อยู่สี่สิบกิโล
ตอน ตอนตอนซื้อเข้าเนี่ยแปดพันนะฮะพอผมขับกันลุกแปดรอบสิบรอบนะครับ
นะครับผม ก็ตอนนี้มียูมียูทูบเบอร์ที่ร้านอยู่ประมาณสี่ห้าคนนะครับ
ขึ้นไปเก้าพันแล้ว นะครับชิงกันถ่ายครับผม
เออ เออนี่นะแล้วก็มีน้องก๊อตจีจากปตทนะครับผมเขาไม่ได้จ่าย
ไหนอ่ะ ไม่จ่ายเหรอ
เขาไม่ได้จ่ายฮะแต่ว่าเติมน้ำมันแล้วเขาให้มา
เออ
โอเค
ดู cab ดู cab นะ
สภาพเหมือนกันทุกอย่างครับไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย
แต่คันนี้ใหม่กว่า
แต่คันนี้ใหม่กว่าเลขเลขใหม่น้อยกว่า
ใช่เลขไมล์น้อยกว่าสภาพการใช้งานก็น้อยกว่าถุงยางไอ้ถุงพลาสติก
นะครับผม
นู่นนู่นยังอยู่เลยครับผม
แต่พูดถึงว่ากำลังอัดอะไรก็เหมือนกันอ่ะมันต่างแค่สามหมื่นโลเอง
เหมือนกันทุกอย่างครับผม เกียร์ก็เหมือนกันนะครับจอกล้องถอยปุ่ม push start นะฮะพวงมาลัย multifunction ล็อกความเร็ว
เอาเรื่องไปเป็นกุญแจ keyless เนาะ
อ่าคุณแจ็คไหน
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่นี่นี่
อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา
นะครับนี่นี่นี่
อันนี้มาเป็นเป็นพวงคู่เลยไหม
อ่าพ่วงคู่เลยอันนี้มีสองคู่คือ
ก็คือว่ามีสำรอง
สองดอกจากศูนย์เลยนะฮะไม่ต้องไปก๊อปกับอะไรเพิ่มนะครับ
ส่วนมากศูนย์จะให้แค่ดอกเดียว
สองดอกดิ
สองเหรอ
เออศูนย์ให้ดอกบ้า
เอ้ยทำไมได้ดอกเดียววะ
บ้าเลยศูนย์ต้องให้สองดอก
อ๋อ อ๋อต้องให้สองดอก
เออ
keyless เนี่ย
นะ
keyless นะ
ทีเด็ดตรงนี้นะครับดียังไงนะฮะดียังไงนะฮะ นี่นะครับ
ปิด
เวลาล็อกรถนะฮะกดอันนี้หนึ่งที
อ่ามันจะล็อก
ล็อกครับผมแล้วกดแล้วกดอย่างนี้นะครับออกไหมไม่ออกไม่ออกไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกเนาะมันล็อกอยู่
กดอีกทีหนึ่งเปิดนะครับท่าน
อันนี้คือไม่ไม่ต้องกดรีโมทนะ
ใช่เอากุญแจไปนี่นะฮะนี่
แต่ว่าต้องพกรีโมทไว้กับตัว
ใช่เอาที่มันอยู่ใกล้ประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ
มันจะจะอัจฉริยะแล้ว
ใช่ครับผมนี่ก็กด ล็อกเลยไม่ต้องไป จึ๊กๆนะฮะไม่ต้อง
แต่ก่อนเขาเรียกว่ามีมี
เอ อ
มีมีกุญแจธรรมดาก่อนแล้วก็มาเป็นเอ่อกุญแจไข
ครับ
แล้วเป็นกุญแจปุ่มกด
อันนี้พัฒนามาแล้ว
เป็นระบบแม่ย่านางนะครับผมตรวจสอบคนขับได้เอง
ครับผม อ่าแล้วก็เวลาขึ้นรถก็เปิดอย่างนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปสตาร์ทเลยครับ
ได้ อันนี้ก็สะดวกแล้วเผื่อบางคนกระเป๋าลึกขี้เกียจล้วง
ใช่ อ่านะครับเดี๋ยวพักก่อนนะฮะ
นี่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอ้าวไม่ทันแล้วตัวหน้าจอมันจะบอกนะว่าให้เหยียบคลัตช์ก่อนอันนี้คือเหมือนมันบอกเราทุกทุกวิถีเลย
อ่า ใช่ครับผมเป็นระบบ safety ทั้งสองคันนะครับ
ใช่แล้วก็มีเซ็นเซอร์ประตูรถนะผมนี่ประตูเปิดอ่า
ประตูฝั่งนี้เปิดเดี๋ยวฝั่งนู้นเปิดไหม
เปิดไหมเปิดเปิดเรียบร้อยครับผม
นี่นี่ใช่ไหมโอ้โห นี่นะ
แล้วก็ปิดแล้วก็เหลือข้างเดียวเซ็นเซอร์ทำงานไวนะปิดประตูปุ๊บเซ็นเซอร์ทำงานปั๊บอันนี้ก็เพจรถยนต์เหมือนเดิมนะฮะเปรียบเสมือนกับบัตรประชาชนรถยนต์
อ่า นี่นี่ <laughs> ชอบกดอะไร
อ่ะแล้วเราก็เดินวนไปปิดกันเหมือนเดิมครับไปปิดกัน
จ่าเกมชอบชอบเล่น
เออ
ชอบเล่นชอบเล่น
โอเคนะผมแล้วก็สีสวย
ไป อันนี้อันนี้สวยกว่านะครับเพราะว่าไม่
อันนี้มีคราบน้ำนะผมน้ำกามใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้องมันร้องลง
เออ ลืมใส่กุญแจไว้ในรถและนี่ยังมีระบบแจ้งเตือนนะ
ร้องเลย เออนะ
ติ๊กเกอร์ก็เหมือนกัน
Black Edition ในกับสติ๊กเกอร์
ก๊อปกันมาเลย
ตัวอเมริกาบริษัทเดียวกันรถรุ่นเดียวกันจะไปก๊อปได้ยังไงจะบ้าเหรอ
เออ มันรุ่นเดียวกันนะต่างแค่สี นี่
เออ
มองเอ่อกล้องถอยมองหลัง built-in
นะ ของมันของมันเลย
หมายถึงว่ามันติด built-in ไง
เอาเลยออนะ
แล้วก็แกะออกมา
ตอนนี้ liner สวยนะ
สวยทุกคันนะ
liner เหมือนเหมือนไม่เคยใช้เลย liner เนี่ย
ก็ครับ
มีแค่คราบฝุ่นคราบดินเล็กน้อยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็
เอาแฟบเอาแฟบลงก็หายแล้ว
ก้านมะยมฮะ
ครับ
แล้วก็นี่ก็สลิงเหมือนเดิม
ดูท้ายท้ายท้ายสองคันนี่ครับไม่มีการถอดไม่มีการแกะนะครับ
ใช่ไม่รู้จะถอดทำไมครับ
อ้าวถ้าถอดก็คือเวลามันชนมาไง
ทำสี
เออเวลารถชนท้ายมามันต้องมีรอยแงะรอยงัด
เฮ้ยแต่มันก็มีบางกรณีนะบางจุดก็ใส่ของแต่งถอดเข้าถอดออกแล้วแต่นะผม
เออ ลองได้มันแล้วแต่ต้องดูเป็นเคสนะครับ
แต่เราต้องดูสภาพไป
อ่านะ
อันนี้ก็ออกจากนิสสันศรีสะเกษนะผม อืม
สีสะเก็ตสีเกตนะครับ
สีเกตกันทรลักษ์
นครศรีสีเกตสีสะเก็ต
เอออันนี้ก็อย่างที่บอกว่าใช้มอเตอร์ในการเปิด
ใช่
อายุการใช้งานของพวกไฟฟ้าก็อยู่ที่หลักแสนชั่วโมงอยู่แล้ว
หลักแสนหลักแสน
คุณต้องเติมน้ำมันอยู่ประมาณสองสามแสนครั้งนะฮะมันถึงจะเสีย แน่นอนว่าไม่ถึงแน่นอนกูเปลี่ยนรถไปสี่ห้าคันแล้วล่ะ
โอ้โหนะฮะดูครับเดินยังไงฝุ่น
ฝุ่นเกาะนะครับผม
ฝุ่นดูน็อตพี่นะครับ
ไม่ขยับสักจุด
น็อตไม่ขยับไม่มีแบบว่าเฮ้ยมีรอยขันมีรอยอะไรไม่มี
น็อตคือขักคือขักหลวมๆไม่มี
นะเอ้าเม็ดอาร์คอีกคนนี้สวยดันละโอ้โห
อันนี้อธิบายก่อนว่าเปิดยากไม่ใช่อะไรครับรถมันใหม่
อันนี้เม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คคือมาร์คอาร์คโรงงานเป็นหุ่นยนต์
มันเป็นเหมือนตำหนิโรงงาน
เป็นตัวเป็นตัวปั๊มนะครับ
ถ้าเป็นคนก็เหมือนเหมือนมีปานนี่แหละ
ใช่ถ้าเกิดว่ารถมันมีการตีลังกาพลิกคว่ำมาตรงนี้
ทำสีมาจะเรียบ
มันจะไม่อยู่มันจะเป็นระเบียบมันเป็นอ่า
หรือว่า
นี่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 อ่าเอาเอาแค่ในนี้ผมนะจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นโรงงาน
เออ เออ
standard จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่
หรือว่าเจอช่างเทพย้อมแมวเขาจะทำมาร์กได้แต่เขาจะไม่สามารถปลอมรอยบากได้ถูกไหมฮะ
อ่า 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 ใช่ใช่พร้อมได้แต่ไม่เหมือนฮะ
อ่าปลอมได้ไม่เหมือนดูยังไงก็ออกครับผม
ครับผมมา นี่เปิดโชว์
ไม่พูดเยอะรถไม้แปดพันกับรถไม้สามหมื่นกว่า
ห้องเครื่องก็จิ๊บๆนะฮะรีวิวไปแล้วทั้งสองคันไม่ต้องเปิดมากมายนะครับ
ขี้เกียจให้ดูนะฮะ
วันนี้นะครับทั้งสองคันนะครับลูกค้าโปรโมชั่นจองออนไลน์เจอไปไหนฮะ
อ๋อมันกว้างครับกล้องผมมันกว้าง
เอาเลยเคครับวันนี้นะครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อยสองคันนี้นะฮะ
Black Edition แพ็คคู่
ปีสิบเก้านะครับ
ใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดคันนี้ไหม
สามหมื่นกว่า
คันนี้ไหม
แปดพันเก้าพันแล้ว
อ่ามีให้เลือกสองแบบนะครับเอาแบบไม้น้อยหรือไม้เยอะอันนี้ อันนี้จิ๊บหน้าอันนี้เพียวๆอ่า
ประธานโทษครับไม่สามหมื่นไม่เรียกว่าเยอะครับไอ้คันนู้นมันมันน้อยเอง
เอาเลย
เออ
โอ้ยอันนี้ออนแอร์เหรอ
อ่อนแอฮะ
ออนแอร์โอ้โห ไม่น้อยกับแค่อีกโอ้
เออ
เอ้านะครับถามว่า แปดพัน กับ สามหมื่น มันก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับนิดๆหน่อยๆใช่ครับผมอันนี้
เอาเรื่องที่ความชอบกับสีดีกว่า ส่วนตำหนิก็เก็บให้ปกติ
วันอาทิตย์อาทิตย์แดง
อันนี้
ขาวทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ให้เกิดวันไหนซื้อเลย
เออ ไปย้อมสีเอา
นะไม่เป็นไรเราแก้ให้รถคันนี้สีเขียวสีน้ำเงินกับว่านไป
ติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ไปเอานะ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อยเปิดโปรโมชั่นดาวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผ่อนอยู่ เก้าพันสามร้อย ได้ผ่อนไหม
ไม่ได้ผ่อนครับ
อ้าวทำไมไม่ผ่อนอ่ะ
มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีกหกงวด
งวดละ
สี่พัน
สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทเอาไปเลยไม่ต้องเอ่อไปผ่อนแพงนะครับเราช่วยกันโควิดอ่า
หกงวด อ่าก็ถือว่าช่วงที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
อ่า
ก็เอาผ่อนถูกๆไปก่อนแล้วกัน
นะครับหรือว่าใครแบบว่าเฮ้ยพี่ผม ตังเหลือผมผมผ่อนได้อยากเอาไปรถได้ครับผมสี่คูณหกเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สองหมื่นสี่พันบาท
สี่ เป็นส่วนลดไปเลย
นะครับเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปได้เลยสองหมื่นสี่พันนะครับ
ก็ ได้รถศูนย์ป้ายแดงในราคามือสองอะครับผม
อ่านะครับ โอ้โหนะครับไม้สามหมื่นกับไม้แปดพันนะครับเก้าพันแล้วเพราะว่าวิ่งไปหลายตัว
เออ
รับรับมา แปดพัน กว่า วิ่งกลับไปกลับมากลับไปมา เก้าพัน แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับมาใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ เกียรติศักดิ์สุขเพ็งพะเนานะครับภาษาไทยนะครับ YouTube
จ่าเข้มรถซิ่ง
จ่าเข้มรถซิ่งนะครับ
ภาษาไทยคือกัน
ภาษาไทยคือกันนะฮะ แล้วก็นะครับ add ไลน์ผมนะฮะขึ้นเลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับบันทึกเลยนะครับ
เจอแน่นอน
จะขึ้นหน้าหน้าหล่อๆอย่างนี้นะฮะ <laughs> นะจองวันนี้ค่าจัด
ฟรี
ค่าโอน
ฟรี
ภาษี
ฟรี
พรบประกัน
ฟรี ฟรี
น้ำมันเต็มถัง
ฟรี
น้ำมันเครื่อง
ฟรี
กองเครื่อง
ฟรี
นะครับฟิล์ม
ฟรี
ไล่รถรอบคัน
ฟรี
ส่งรถทั่วประเทศ
ฟรี
เซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน
ฟรี
เอาอะไรอีกไป
ล้อก็ฟรีเออรถแรงรถแรง
โอ้ นะจองวันนี้ลุ้นรับจับแจก
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน โอ้โห
ครับผม
นะครับคือแบบว่าโควิดมาบริยานอ่า
เออ
เราช่วยคุณลูกค้านะครับจะได้อยู่ๆกัน
ถามว่าช่วยเราได้อะไรนะครับผม
ได้ขายรถครับ
ได้ได้ได้กำไรน้อยลง อันนี้ก็ต้องแลกกันนะ
เปิดโปรเปิดโปรนะอ้าวโอเคใครสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาเลยนะ
เออ
หลายช่องทางตามที่แจ้งไปนะครับหรือ
ครับผม
สายด่วนเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ
ครับผม
จ่าเข้มตื่น ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อ่า
ฉีด
มา
ฉีดแอร์แล้วนะเขาเรียกอะไรมอร์ฟีนเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ อันนั้นมอร์ฟีนมันแก้การเจ็บ
เอาเหรอ
โอเคครับผมจ่าเข้มตื่นทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ ไม่ทำงานก็กึ่มไม่กึ่มก็นอนประมาณนี้
อ้าววันนี้เข้ม
โอเค ปลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
สวีดัส
สวัสดีครับ